วันนี้เราจะเสนอข้าวเหนียวนึ่งน้ำอัญชันที่ทั้งหอมทั้งนุ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาล้างข้าวเหนียวให้เกลี้ยงๆนี่ล้างไป5น้ำ ล้างให้น้ำใสเลยอะค่ะ เราจะต้มดอกอัญชันเพื่อเอาน้ำมาแช่ข้าวเหนียวนะคะ ความเข้มเนี่ยถ้าใช้เยอะมันก็จะเข้มเยอะ ต้มแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ข้าวเหนียวเนี่ยเย็นละ แช่ข้าวเหนียวเนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเลยนะคะ นี่แช่ไว้ตั้งแต่บ่ายจนค่ำอะค่ะ เนี่ยแช่ไว้ หลังจากผ่านไปแล้ว 5 ชั่วโมงนะ เราก็จะมาล้างน้ำ ล้างน้ำอีก2รอบ ไม่ต้องกลัวสีมันจะออกนะคะ ล้างไปเลย2รอบ แล้วเราก็ผึ่งเอาไว้สักครู่ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง เราต้องต้มน้ำให้เดือดนะคะ ก่อน นึ่งเนี่ยเราใส่ใบเตยไปนิดนึง ผ้าขาวบางนี่เราชุบน้ำนะ ชุบน้ำแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาเท เราจะแหวกตรงกลางไว้นิดนึง นี่ไม่ได้ใช้หวดนะ ใช้ กระทะ แล้วก็ปิดเอาไว้นะคะ ครั้งแรกเราจะนึ่ง 20 นาที 20 นาทีผ่านไป เราก็มาเปิด เพื่อจะกลับด้านนะคะ มันร้อนนะคะ ต้องระวังนิดนึง เรากลับด้านให้ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะนึ่งต่อ นึ่งต่อไปอีก 15 นาที ก่อน 5 นาทีสุดท้ายเนี่ย จริงๆมันนึ่ง 20 เราจะเอาน้ำมาคล้ายๆกับพรมให้ อันนี้คือเคล็ดลับที่ว่าทำไมมันถึงนิ่ม ก็คือเอาน้ำมาพรมๆให้ทั่ว ก่อนที่เราจะเอาขึ้น อีก 5 นาทีอะค่ะ เราก็ปิดฝาไปอีก 5 นาที พอครบ 5 นาทีเราก็มาเปิด ตอนนี้จะนิ่มมากเลยค่ะ ข้าวเหนียว นิ่มมากๆเลย แล้วก็หอมด้วย เนี่ย หอมนิ่ม อร่อยมากเลยค่ะ กินเปล่าๆก็อร่อยนะ เนี่ย นิ่มมากค่ะ เนี่ย สวยด้วย นิ่มด้วย หอม สวยเลย เม็ดสวยๆเลย ไปนึ่งดูนะคะ ของโบราณเนี่ยแหละ นึ่งแบบนี้เลย บ้านๆเนี่ยแหละ ง่ายมาก ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ